เดี๋ยววันนี้แป้นจะมาสอนทำยำขนมจีนปูอัดให้ดูนะคะ นี่เป็นไง มีปูอัดเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะมาทำยำขนมจีนค่ะ เราจะทำอย่างง่ายๆนะคะ เรามีส่วนผสม ของที่อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรมากมายนะคะ เรามีเส้นขนมจีนนะคะ ที่บ้านมีปูอัดอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ถั่วตัดนะคะ ที่บ้านจะมีถั่วตัดตลอดเวลาเลย เพราะว่าเด็กๆก็กินได้ แล้วก็ทำกับข้าวก็ได้ด้วยนะคะ และรสชาติของเรานะคะ คือ มีความหวานของถั่วตัดนะคะ แล้วก็มี พริกเอาไว้เผ็ดนะคะ แล้วก็มีมะนาวเปรี้ยวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำปลาร้าของเรานะคะ เอาไว้เป็นรสเค็มนะคะ เราก็จะมายำขนมจีนกันเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มอย่างแรกเลยนะคะ เราก็ ใส่พริกเลยค่ะ เราทำกันตรงนี้เลยนะ อ่า ใครชอบเผ็ดหรือชอบไม่เผ็ดก็แล้วแต่เลย นะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ คือเราบีบมะนาวไปเลยค่ะ บีบไม่ต้องน้ำ ไม่ต้องเค้นน้ำให้มันขมนะคะ เนี่ยบีบให้พอประมาณนะคะ แล้วก็มะเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ถั่วตัดของเราเอามาทุบเลยค่ะ นี่ค่ะ ถั่วตัดของเราทุบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่ให้หมดเลย ห้าบาทเองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ ของแป้นจะใส่ช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำปลาอีกเลย <laughs> แล้วก็มาคลุกเคล้ากันเลยค่ะ น้ำยำของเรานะคะก็จะมีหวานด้วยถั่วตัดนะคะ หวานเค็มด้วยน้ำ น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ เผ็ด แล้วก็เปรี้ยว สามรสเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งขอชิมนิดนึง อืม รสชาติก็ใช้ได้แล้วนะ เนี่ย เสร็จแล้ว เราใส่ นี่ค่ะ มะละกอของเรา คลุกเคล้าเลยค่ะ ที่จริงเท่านี้ก็กินได้แล้วนะ ก็เหมือนกับส้มตำไทยเลยนะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม เออ เนี่ย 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 เป็นไง เหมือนส้มตำปะ เออ แล้วก็ใส่ปูอัดลงไป ปูอัดถ้าเกิดใครอยากให้ดีนะคะ ไป ใส่ไมโครเวฟนิดนึงนะคะ ให้เขาสุกนะคะ แล้วก็ใส่เส้นเลยค่ะ เส้นขนมจีน อีกหน่อย กินเยอะ มือของเราล้างแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ อันนี้เป็น อีก อาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ลดความอ้วนได้ แล้วก็เพื่อสุขภาพด้วย แล้วก็ทำง่ายนะคะ ที่เราที่แป้นคิดไม่ออกเนี้ย เออ เราจะกินอะไรดี เนี่ยค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แป้นทำกินบ่อยเลยนะคะ สามรสเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครจะใส่อะไรเพิ่มนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแป้นขอชิมอีกทีนึงนะคะ นี่ อืม อร่อยด้วย ถ้าเกิดใครอยากได้เส้นขนมจีนเพิ่มนะคะ ใส่ลงไปเลย แต่ว่าเป็นว่าเท่านี้ได้จานหนึ่งแล้ว อืม แล้วก็มาใส่เลยค่ะ เราผักของเราก็คือผักสลัดของเรานะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ มีประโยชน์ด้วย นะคะ เป็นไง สวยไหมเอ่ย อืม เสร็จแล้วค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ มีปูอัด อืม มันอร่อยไอ้ไอ้ตรงปูอัดเนี่ยแหละค่ะ อืม เนาะ แซ่บแซ่บมากเลย <laughs> ใส่พริกเยอะด้วย เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ อืม มีหวาน เปรี้ยว เผ็ด เค็มเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ยำ ข้าวปุ้น เขาเรียกอะคน คนอีสานหรือคนเหนือเขาเรียกว่าข้าวปุ้นกันนะคะ ยำขนมจีนหรือยำข้าวปุ้นนี่เองค่ะ ถ้าเกิดใครถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเป็นขอไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย